depression โรคซึมเศร้าคืออะไร depression กับโรคซึมเศร้านั้นเหมือนกันหรือเปล่าครับ ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้เนี่ย Playlist of Mind by Dear Book จะมีคำตอบให้คุณในคลิปนี้ครับ หลายๆคำถามมากมายเกี่ยวกับในสังคมของเราเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาโรคซึมเศร้า มากมายเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกแล้วก็ผิดครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ร่วมกันครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขึ้นต้นคำว่าโรคซึมเศร้า นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอาการมากมายที่เกิดขึ้นจากภาวะโรคซึมเศร้า และถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคซึมเศร้าคืออะไร โรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายแบบครับ แต่ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือ Major depressive disorder หรือนั่นก็คือภาวะโรคซึมเศร้าในแบบหนึ่ง วันนี้เรานำภาพประกอบของอาการมาให้ทุกคนดูครับ นี่คือส่วนหนึ่งของอาการของโรคซึมเศร้าครับ มีภาวะที่เศร้า ไม่ค่อยสนุกในสิ่งที่เราเคยชอบครับ รวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอน ปัญหาเรื่องของความอ่อนเพลีย รู้สึกผิดง่ายกว่าปกติครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอาการโรคซึมเศร้า และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ก็คืออาการส่วนหนึ่งของโรคซึมเศร้าในแบบหนึ่งครับ ถามว่าสาเหตุของโรคซึมเศร้าคืออะไรครับ เป็นโรคอ่อนแอหรือเปล่าที่เราเคยได้ยินในสังคมครับ โรคเอาแต่ใจตัวเอง หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของว่าคนจนคนรวย คนรวยเนี่ยจะไปเศร้าเรื่องอะไรกัน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิด จริงๆแล้วเนี่ยในทฤษฎีของตัวโรคซึมเศร้าเนี่ยมีหลายๆทฤษฎีนะครับ โดยอาจจะเป็นเรื่องของการอธิบายด้วย biology หรือว่าภาวะชีววิทยาในร่างกายครับ ภาวะ psychosocial ก็อาจจะอธิบายได้ครับ รวมถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ evolutional theory ที่ก็เป็นทฤษฎีที่มีเหมือนกันครับที่สามารถอธิบายโรคซึมเศร้าได้ แต่วันนี้ช่องของเราอาจจะใช้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของ biology เป็นหลัก แล้วก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของ neurotransmitter ซึ่ง neurotransmitter เนี่ยก็คือเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าครับ วันนี้เนี่ยเราจะซูมไปที่ monoamine receptor hypothesis ของ depression ครับ ซึ่งปัญหาเรื่องของ depression เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเกิดจากสารสื่อประสาทบางตัวที่มีปัญหาครับ โดยในวันนี้เราจะพูดถึง สาม ตัวที่อาจจะมีปัญหาคือ เซโรโทนิน นอร์เอพิเนฟริน แล้วก็โดปามีน ซึ่งทั้งสามตัวนี้ครับอาจจะมีผลต่อเรื่องของการอธิบายปัญหา depression ซึ่งการที่ตัวของสารสื่อประสาทเหล่านี้ลดลง แต่ว่าปัญหาจากสารสื่อประสาทที่น้อยนี่เองครับทำให้ปัญหาของ depression ตามมาครับ ถามว่าการที่เราเนี่ยมีสารสื่อประสาทที่น้อยเองนี้ครับ เราจะมีรูปแบบการรักษาอย่างไร ยาไหม ทำจิตบำบัดหรือเปล่าครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินการทำจิตบำบัดในหลากหลายรูปแบบครับ ทั้ง ซี บี ที ซาเทีย หลายๆคนอาจจะรู้จัก หรือว่าหลายๆข้อมูลอาจจะบอกว่าการออกกำลังกายก็อาจจะสามารถทำให้เอาชนะโรคซึมเศร้าได้ แต่วันนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของการกินยาครับ หลายๆคนอาจจะเจอปัญหาเหล่านี้ครับว่าเออเราจะกินยาโรคซึมเศร้าไปดีไหม มันจะติดหรือเปล่า แล้วปัญหาโรคซึมเศร้าจะหายไหม หลายๆสังคมมุ่งเป้าประเด็นไปที่เรื่องของการกินยาจะช่วยทำให้โรคซึมเศร้าหายจริงหรือเปล่าครับ วันนี้เรามีข้อมูลซึ่งมีการพูดถึงเรื่องของการที่ neurotransmitter นะครับ ก็คือตัวย่อเนี่ยคือ เอ็น ที การกินยาครับก็จะทำให้ตัวของสารสื่อประสาทมีมากขึ้น ซึ่งการที่สารสื่อประสาทเนี่ยมีมากขึ้น ก็จะทำให้อาการของตัวโรคซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วยครับ นอกเหนือจากเรื่องของการกินยาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้า การให้ข้อมูลสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญครับ ทางช่องของเราจึงอยากที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งสำคัญสำหรับคนใกล้ตัวที่เป็นโรคซึมเศร้า เราควรจะพูดคุยแล้วก็มีการให้คำแนะนำที่ถูกต้องอย่างไรครับ แน่นอนว่าหลายๆสื่อมีการพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้ครับว่าการที่เราเนี่ยแนะนำเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า หรือว่าบอกว่าสู้ๆ หรือว่าบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ครับ อาจจะทำให้โรคซึมเศร้าไม่ได้ดีอย่างที่คิดครับ และการที่เราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการรับฟังอย่างเข้าใจ การรับฟังอย่างเข้าใจเนี่ยหลายๆสื่อก็มีการพูดถึงเรื่องของการ deep listening สิ่งสำคัญคือการรับฟังและการเข้าใจในแบบที่เขารู้สึกและในแบบที่เขาเป็นครับ หมายความว่าอะไรครับ เราไม่จำเป็นต้องตัดสิน เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดครับ การที่เราเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะเข้าใจในแบบที่เขารู้สึกและเขาเป็น โดยผ่านการรับฟังทำให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีเราครับที่สามารถที่จะอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเออเราเข้าใจแล้วครับ แต่จริงๆเราอาจจะไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นจริงๆก็ได้ และสิ่งสำคัญในการที่จะอยู่กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า หรืออาจจะอยู่กับคนอื่นๆในสังคมโดยที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าก็ตามครับ การที่เราทำความเข้าใจและเข้าใจสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยสำคัญกว่าครับ กว่าการที่เราเนี่ยฝืนเข้าใจโดยที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจจริงๆครับ ซึ่งทั้งหมดในคลิปนี้ครับเป็นการพูดคุยแต่เพียงแค่ย่อๆเท่านั้นครับเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของเกี่ยวกับเรื่องของว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร และ Playlist of Mind by Dear Book ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพูดถึงเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าในทิศทางที่ถูกต้อง วันนี้คลิปนี้จึงเป็นเพียงแต่เพียงสั้นๆครับ และหลังจากนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตใจให้มากขึ้น ผ่านช่องทางของเราที่สามารถเข้าถึงทุกคนได้ วันนี้ช่องของเราคงลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ใครอยากรับฟังเกี่ยวกับเนื้อหาเหล่านี้ สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสำคัญของช่องของเรา และช่องของเราเนี่ยจะนำคลิปที่มีเนื้อหาดีๆเหล่านี้เนี่ยมาพูดคุยกันอีกครับ สำหรับวันนี้ช่อง Playlist of Mind by Dear Book ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ